บ๊ายบายเพื่อน
ไม่มีคนเลยเหรอเอ้ยมี
มี
ธนู เอาไหมธนู
เอาครับ
เอา เดียวเอง
อ่ะ
หมดเวลาละช้าไป
อื ม ก็แตก
ไปลงสถานีข้างหน้า
เฮ้ยตรงนู้นมา
ซ้าย
ที่ใหม่ อันนี้มา
เราต้องไป mark เหลืองเราต้องไป mark เหลือง
เป็น
70ก็แตก
โอ้ ยิงแรงโพด
อุ้ย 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 เกินไป วิ่งแมงคู่อีกแล้ว แมงคู่ รอยิงวะหรือไปเลย กิน airdrop ดีกว่า กิน airdrop ดีกว่า เคเบิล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  ไม่คิดแก อุ้ย เปลี่ยนเลย <laughs> อาทีวันเอาไป drop กระสุน
อะไรอะเคระเบิดเหรอ
ฮะ ใช่
เป็นอะไรอะ
re45
โอ้
มีแต่ปืนเจาะเกาะมาพี่อะ <laughs> ตอดเกาะตอดเกาะ
แต่กันยับเลยวะพี่
ไปดิไปดิ มีคนลอยขึ้นด้วยอ่ะ ฝึกกัน
เราได้ไงเนี่ย หลุดตั้ง นาน
คงเพิ่งบีบนี่
มาแล้ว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 
ตามสลิงไปตามสลิงไปนี่
มีไงสลิง
เฮ้ยเอ๊ะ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  เจ้าเป็นใครอย่างเงี้ยนะ70ก็แตกจะตายจะตายจะตาย
เนี่ย ก็กระแตกตัวใหม่ ตามไปเลย
มันเหลืออีกตัวหนึ่งปะ ตัวหนึ่งไม่ได้ซื้อไปปะ ซื้อไปสองอะ
ซิปไปก่อนหน้านี้ก่อนหรือเปล่า
หรอ ข้างหลังมีกล่องข้างหลังมีกล่อง70
เป เปรียบตรงนี้ไม่ตีหนึ่งนะ
ข้างหลังมีกล่องนะ ม่วง
ดูดกล่องก็แล้วกัน
เปิดมีระเบิดอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกู cancel โอ้ no
ได้ยินเสียงคนฝั่งขวา
เอ้า มึงเป็นใครเนี่ย เหี้ยแล้วมายืนนิ่งพี่ตกใจ เอ้า
ไปเลยพี่
ไม่เป็นไรมีที่ชุบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียกมา
พี่มีแต่ยาเก็บแต่ยาตอนเนี้ย ยาไม่เต็มไปหมด
เล่นอะไรดีกว่า
มีฟินิชให้พี่ไหมอันดา
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
อะไร
เฮ้ย
อันดาเอาไปเล่นไหมปืน
เจ็บ
สิ กระแตก กระแตกสองน้องหนึ่ง
เอ้ยมะเร็ง เจ็บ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  โดนมะเร็งยิง
อยากให้พี่
โคสคอร์ด
อยากให้เห็นของพี่อ่ะไม่ได้เก็บกระสุนปืนไปแต่เดียว เก็บให้หมด
โหปืนมัน
เก็บให้หมดเก็บให้หมด เราจะไปเก็บเอ้ยมีคนมา
เลือด
ไปไหนน้อง
2 วิ อ้าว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 
นี่อ่ะอุ้ยเอ้าแล้วมันวาร์ปทันในหมอนี่
ไปหลังมาหลังมาหลังมาพี่นัน
เออพี่เอาตัวนี้กัน
เอว เอวเอะค้างเรียบร้อย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ค้าง เราจบก่อน แม่งเอ้ยตายฟรี
ไม่ตายดายังไม่ตาย
ยังไม่ตายอ่ะ
มันไม่เห็นดา ดูของพี่ดิของพี่มีแต่เซลล์อะในกระเป๋าอะเซลล์กับยาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มี ไม่มีทางมันต้องเห็น
ไม่เห็น <laughs> เอ้ยอันดามาแล้วบอก แต่อย่าเพิ่งวิ่งนะมันจะไม่เห็นอันดา
กำลังโหลดเข้าเกม
เดี๋ยวเราวิ่งไปฝั่งนู้นเลย เข้าวงพอดี จำเท้าไปก็ได้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ถึงหน้าโหลดเข้าแมปแล้ว
พี่รอให้ ตัวเดียวมั้ง ใช่ไหมอะไรเห็นกี่ตัว
ได้ยิน
สองพี่สอง
ได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า
นินจากับพยาบาล
หนึ่งสอง
ตัวแตกเอาน็อก
เอ้า
กากพี่ดีเนี่ย
ดามัน
เรียบร้อย
หายวะน่ะ
<laughs> เรียบร้อย
โดนตัวหลุดเอา มันน่าจะแบบเอ้าอะไรวะเนี่ยตั้งนานไม่ออกมา มาจากไหน
เฮ้ย
เอารูทของไม่ออก
ดามายิงมันโดนที่หลัง
โอ้จะตาย
เกียร์มันปานตีมา อ้าว อย่าดุดกู
เอ็นวันไปไหนช่วยด้วย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่พี่เดียวสมเด็จที่หนึ่ง
ฟ้า
เราต้องจำนู่นปะ
โอ้เราต้องไปเข้าวงนี่หว่าเดิม
ไอ้เหี้ยพี่ต้องเปลี่ยนปืนอะดาพี่ต้องเปลี่ยนปืนจริง
เนี่ยปืน
ฟังหน่อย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 
แปดหลายเนี่ย
โอ้โหอดามาเอาแบตมาเอาแบตข้างหลัง9 อัน
มี 11อันมี11อันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอเคปลอดภัย
โอเคโอเค โอเคโอเค
เราตายวง
ไม่ตายไม่ตายแต่พี่กระสุนน้อยมากอะ
ฮึบ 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 มันยึดสูงสุดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันได้มันได้บทอนาคินไปแล้ว
พี่มีระเบิด
มันได้บทอะไรสักอย่างไปแล้วเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
ก็จะแตกก็จะแตก อันนั้นสแกนนะ เดี๋ยวมีคนลอยขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเค2ตัวเท่ากัน
ฮอริซอนก่อฟ้า เล็งอยู่
ขึ้นดิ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 
เล็งอยู่
นี่
อยู่ข้างใน
ก็จะแตก2ตัว
น็อก
สวยสุดท้าย
แตก
เอามัน เย้
เออ ยังงงเลยช็อตเมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงวะ
ระแวงพี่อยู่ไงไม่ยอมโดดลงมา จะยิงหลังมาเลยนะเนี่ย เออเรายิงหลังมันเรายิงหลังเลย
ไปเลยไปเลย
น็อกหนึ่ง จะตายจะตาย เข้าเนื้อเข้าเนื้อ ไป
เฮ้ยหลังมา
มีคนมา
นะเข้ามา ตาย
ไม่จะตาย หมดโดน
โหมาหากล่อง เฮ้ยมีคนมา
โอ้โห 400 นัด
มีคนมา
มันฝากหน่อย
มาไปมาละ จะล็อกหนึ่งจะล็อกหนึ่ง
เอาอะไรตัวนั้นอะตัวเดียว
เฮ้ยหลังเข้านะ
ไอ้ไม่โดน
น็อกหนึ่ง
จะตายจะตาย
แตก
กูโดนลุมกูโดนลุม ก็แตกเอออันนี้ก็จะตายนี่ก็จะตายนี่ก็จะตายอันนี้จะตายอันนี้จะตาย
เอาอีกหนึ่ง
เออปั๊มอยู่ ไป วงมาเฮียต้องรีบไปนะ วิเชเบอร์
ไม่ใช่
มาลองโบลองโบลองโบ
กระแตกลองโบกระแตก
ต้องเข้าไป
บีเจ็บ เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด
จำไหมจำไหม ฟ้าเจ็บไม่เจ็บหรอก18 damage จะน็อก90
น็อกน็อก
เฮ้ยเอาเฮียตีใหม่มาไอ้นนท์
สุดท้ายสุดท้ายนั้นอยู่นี่
ตีใหม่ตีใหม่โดดเข้าตีใหม่โดดเข้า
เข้า 150เข้า150มีแก๊สมีแก๊ส
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างในข้างใน
เดี๋ยวมัน
นี่มาแล้วมาหากูแล้ว
เดี๋ยวกูปั๊มอยู่
สวยเพื่อนโอ้ กูรอดได้ไงเนี่ย
สองตี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กำลังตี้ใหม่กำลังมารีบสับเกาะเลยมาละ ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ทำอยู่ โอ้โหนั่นข้างหลังจะน็อก ที่ใหม่ สวยสวย อีกตัววิ่งไปอีกตัว
ตายตาย
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง ผมอยู่ตรงนี้
ตัวท้ายตัวท้าย
เล่นด้วย อยากเล่นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวอยู่นี่นี่
มีตัวอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง แต่ว่าโดน
มาชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย ไม่ได้ละไปเลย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 
จำไปจำไป
โอเคโอเค
มันโดนวงตาย
เอา วัด
<laughs> วงโคตรแรงอ่ะวงเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวยืน โอ้เอาเรื่อง กี่ตัววะเนี่ย
Un shuka i taka un shaka ta. Un shuka i taka un shaka ta. Un shuka i taka un shaka ta. Un shuka i.